สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอก trick ที่ผมได้เจอมากับตัวเอง แล้วก็เป็น trick ที่รู้มาจากคนอื่น แล้วก็แบบรวบรวมมาทำคลิปคลิปนี้นะครับ หลาย ๆ trick นี่ผมมั่นใจเลยนะครับว่าทุกช่องเนี่ยไม่สอนพวกนี้แน่นอนนะครับ ผมการันตีเลยว่าต้องไม่มีคนมาสอนเรื่องพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาบอก trick เล็ก ๆ น้อย ๆ แบบคือแค่เปลี่ยนความคิด แค่เปลี่ยนการกระทำอะไรบางอย่าง คือทุกคนก็อาจจะเปลี่ยนจากแบบแบบเป็นผู้เล่นแบบ rank คอนต้น อาจจะแบบก้าวกระโดดเป็นแบบ Supreme หรือว่าแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ ดาวเลยนะ เพราะฉะนั้นทุกคนถ้า trick พวกนี้ทุกคนแบบจำเอาไว้แล้วแบบเอาไปปรับใช้ทุกคนต้องเก่งขึ้นมากแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาบอก trick แล้วกันเออแล้วก็ผมเพิ่งเคยมาพูดอะไรแบบนี้ลง YouTube นะ คือแบบมันเป็นการพูดที่ยาวมาก แล้วก็แบบมันมันค่อนข้างที่จะลำบากในการที่ผมจะมาพูดนะเออแล้วก็อันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่ผมมาพูดอะไรยาวๆแบบนี้นะ นอกจากใน stream อะคือแบบใน YouTube มันอาจจะดูแบบผมอาจจะเกร็งๆนิดหนึ่งนะ คือขอโทษด้วยนะ ถ้าผมแบบพูดอะไรไม่ดี ไม่ไม่พูดดีอยู่แล้ว แต่หมายถึงว่าผมอาจจะพูดงงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ trick แรกนะครับ เป็นการเดินเพื่อเช็คพุ่มนะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราเนี่ยเดินตัดแม่น้ำตัดหญ้าตรงพุ่มนี้ทั้งๆที่ map มันมืดเนี่ยเราโอกาสตายนี่สูงมากเลยนะครับเออในพุ่มนี้นี่ก็มีนี่ครับคีร่านะ ทุกคนถ้าเป็นสถานการณ์จริงเนี่ย การที่เราเดินอย่างนี้ปึ๊บคีร่าโดดเรา combo คือยังไงเราก็เสีย flick แน่นอนนะ ไม่ก็เสียชีวิตมีอยู่สองอย่างนะครับ เพราะงั้นเนี่ยให้เราเปลี่ยนจากการที่เราเดินตรงๆแบบนี้แล้วโดนล้วงเป็นการเดินแล้วก็ปึ๊บทุกคนเห็นไหมแบบเดินแล้วก็แบบปึ๊บเพราะว่าคีร่าเนี่ยที่ดักอยู่ในพุ่มเนี้ยจะแบบอ่ะสมมติเราเดินมาใช่ไหมเราเดินปึ๊บคีร่าเนี่ยก็จะแบบเอาไอ้ skill กระโดดเนี่ยดักหน้าเรานิดนึงนะเพราะว่าแบบอ่ะจังหวะที่เราเดินมาเงี้ยอ่ะสมมติเล็งไว้ตรงนี้นะอ่ะจังหวะเรามาตรงนี้ปึ๊บอ่ะมันก็จะกดโดดนะแล้วจังหวะที่มันโดดตรงเนี้ยเราก็เดินมาถึงปุ๊บมันก็จะเป็นกลางวงพอดี ทุกคนเข้าใจไหมเอาเป็นว่าการที่เราเดินอย่างนี้แล้วแบบปึ๊บมันก็จะโดดอยู่ตรงนี้นะคือมันจะไม่โดนเรานะทุกคน get ปะให้เราจินตนาการไว้เสมอนะแบบเช่นแบบเดินฟืบแล้วก็แบบโยกทันทีไอตัวที่อยู่ตรงเนี้ยมันก็จะแบบโดดว่าวนะทุกคนอ่ะหรืออีกวิธีหนึ่งนะก็คือการที่เราเดินอย่างนี้แล้วเราแบบพับคือเราเสีย skill นะแต่ไอตัวตรงเนี้ยต้องเสีย skill เพื่อกระโดดมาตรงนี้แน่นอน ซึ่งมันอาจจะเป็น skill ที่สำคัญมากๆนะเช่นฟาเรนอ่ะเป็นเช่นฟาเรนนะอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำแบบเมื่อกี้นะคืออ่ะเราเดินมาอย่างนี้ฟืบแต่เราเปลี่ยนจากการโยกงี้เป็นเดินมาอย่างนี้แล้วก็เพิ่มอ่ะมันก็ไวกว่าหน่อย แล้วก็ชัวร์กว่าด้วยอ่ะแล้วการที่เราทำแบบเนี้ยเราเราเสียแค่ skill หนึ่งนะแต่ว่าไอ้ตัวที่อยู่ตรงเนี้ยมันอาจจะแบบว่าวมาใช้ skill ว่าวมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าโชคดีหน่อยตรงเนี้ยอาจจะเป็นตัวที่แบบ skill ที่มันกระโดดมาเนี่ยสำคัญมากๆ เช่นแบบอาจจะเป็นเอ่อฟอเรนที่แปะ ulti มา หรือว่าเป็นแพนด้าที่กระโดดมาอะไรเงี้ยซึ่งแพนด้าที่กระโดดมาเนี่ยคือแค่ลำพัง skill หนึ่งกับ skill สองฆ่าเราไม่ตายอยู่แล้วนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเดินมาอย่างงี้ฟึบและตัวตรงนี้โดดมาเช่นฟอเรนแบบแปะ ulti คือเรายิงสวนมันถ้ามันลำเนี่ยคือยังไงถ้าเรายังไงเราก็มีโอกาสชนะมากกว่าการที่เราเดินไปโดนมัน ulti อะทุกคน get ปะอ่ะที่ผมบอกให้ป่ะอ่ะว่าให้นึกเสมอนะว่าแบบทุกพุ่มเนี่ยจะมีศัตรูอยู่นะเช่นอ่ะเดินตรงเนี้ยผมอาจจะแบบอ่ะสมมติ creep ชนอ่ะผมอาจจะแบบเฮ้ยรีบเดินรีบเดินรีบเดินเฮ้บ อ้าวเฮ้ยอ่ะเอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้ผิดพลาดนะอ่ะผมบอกนะว่าแบบให้นึกไว้เสมอนะว่าทุกพุ่มเนี่ยอ่ะจะมีศัตรูนะเช่นแบบอ่ะผมเดินมาตรงนี้ผมแบบเฮ้ยมันต้องมีตัวดักแน่ๆผมก็แกล้งเดินแกล้งเดินฟึบแล้วแบบหลบ เห็นไหมอันนี้ดึงช้าเลยดิ <laughs> อ่ะแต่เอาเป็นว่ามันคือมันหลบได้นะทุกคนอ่ะหรือไม่อีกทีหนึ่งอ่ะอีกทีหนึ่งเอ้ยกลับไปกลับไปที่เดิมอ่ะเดินมาอย่างงี้อ่ะเดินมาปึ๊บแล้วแบบปึ๊บ เห็นปะทุกคนเห็นปะถ้าเกิดผมเดินตรงๆอ่ะ ตรงๆอ่ะคือยังไงผมก็โดนดึงนะแล้วยังไงผมก็ต้องตายแน่ไม่ตายก็เสีย flick นะคือเรายอมเสียเวลาเนี่ยกับทุกทุกพุ่มเลยนะเช่นแบบอ่ะพุ่มนี้ผมก็แบบเดินแล้วก็แบบเฮ้บงี้ อ่ะก็เป็นการเช็คแล้วนะว่าพุ่มเนี้ยมันไม่มีอันนี้เป็นการแบบเช็คคนใจร้อนดีกว่า และอันนี้ก็คือ trick ที่สองนะครับอ่ะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะตอดเฟรนใช่ปะอ่ะผมก็จะ dash ปุ๊บแล้วผมก็จะยกปั๊บแล้วก็ตีธรรมดาปุ๊บอ่ะแล้วก็ออกมาใช่ไหมแต่การที่เป็นฟลอเรนเนี่ยคือตัวมันอะ act อยู่แล้วนะก็คือถ้าเราถ้าเรา dash เนี่ยมันก็ต้องคิดว่าเราเนี่ยจะงัดมันนะแปลว่าอะไรแปลว่ามันเนี่ยจะแปะ ulti สวนนะครับเช่นอ่ะ dash ปุ๊บแล้วจังหวะเนี้ยจังหวะจังหวะงั้นเนี่ยมันก็จะแปะ ulti สวนนะแปลว่ามันอ่ะจะลำเรานะมันก็คือเพราะงั้นเนี่ยถ้ามันคิดแบบนั้นใช่ไหมเราก็แกล้งแบบฟึบแล้วจังหวะนั้นอ่ะให้เรากดรีบกด skill หนึ่งกลับมานะปึ๊บ แปลว่าฟลอเรนเนี่ยมันจะคิดว่าเราเนี่ยจะแปะนะเอ้ยมันจะคิดว่าเราเนี่ยจะงัดมันแล้วมันอ่ะจะแปะ ulti ใส่เราซึ่งสิ่งที่เราทำก็คือเราทำงี้ฟึบแล้วเราออกมาฟึบแปลว่าอะไรแปลว่า ulti ว่าวเหลือแค่ skill หนึ่งเพราะงั้นเนี่ยไอ้ skill หนึ่งที่ยังเหลืออีกทีหนึ่งของเราอะแล้วก็เอ่อแล้วก็แบบพยายามคิดนะว่าแบบเราจะหลบอีกดอกหนึ่งยังไงแล้วหลังจากนั้นเราก็สู้มันได้แล้วอ่ะเดี๋ยวนะแบบฟึบงี้ฟับอ่ะแปะ ulti ว่าวใช่ไหมอาจจะแบบโดดเฉียงๆแล้วก็ตี passive skill สองอ่ะแล้วก็ ulti เพื่อรี skill หนึ่ง skill สองอะไรอย่างงี้อ่ะแบบนี้นะแบบฟึบอย่างงี้ฟึบ ฟึบอ่ะแล้วก็อย่างงี้ ulti มันก็มีรี skill หนึ่ง skill สองอ่ะอันนี้ก็สามารถ outplay ได้นะคืออันนี้ไม่ได้แค่กับฟอเรนนะอาจจะเป็นทุกตัวเลยนะเช่นแบบเอ่ออาจจะเป็นตัวที่แบบ skill สำคัญสำคัญอะไรเงี้ยแบบเช่นเป็น carry อ่ะสมมติตรงนี้เป็นไอตัวฟอเรนเนี่ยอ่ะเป็น carry นะ อ่ะปกติผมก็แบบปึ๊บแล้วจะงัดอ่ะ carry ก็จะ flick ออกใช่ป่ะพอ carry flick ออกปุ๊บอ่ะผมงัดเบ้าปั๊บ skill เหลืออีกทีเดียวอะไรเงี้ยแบบอาจจะแบบผมอาจจะแบบโลกจนแบบ dash ทีนึงอ่ะ dash อันนี้ทีนึงอันนี้ปุ๊บแล้ว ulti แต่ carry ทีมนู้นอ่ะ carry ทีมนู้นสมมติ flick ออกมานะหลุดระยะ ulti ผมแล้ว carry ทีมนู้นก็แบบยิงธรรมดาใส่อ่ะถ้าเป็นเทลเงี้ยแม่งยิงประมาณแบบสองสามทีก็ตายแล้วเพราะงั้นเนี่ย ให้เราสิ่งที่เราทำเนี่ยคือการที่ dash แล้วก็ยกใช่ไหมเปลี่ยนเป็น dash ปุ๊บอาจจะจ้องหน้าแป๊บนึงไม่ก็ตีไปในทีนึงอ่ะและ carry ทีมนู้นอ่ะมันต้อง flick แน่นอนนะถ้ามันไม่ใช่โจ๊กเกอร์เดี๋ยวมัน flick แน่ อ่ะ dash ปุ๊บอ่ะจ้องแป๊บนึงตีปั๊บมัน flick อ่ะแล้วเราก็ออกมาเห็นไหม skill เราเนี่ยที่เสียนะก็คือแค่ skill สองกับ skill หนึ่งแต่เรายื้อเอ้ยแต่เราล่อ skill flicker ได้ตั้งสองนาทีเลยนะซึ่งแปลว่าอ่ะคืออ่ะผมรู้มันอาจจะแบบอาจจะติ่มอ่ะอาจจะติ่มแต่ว่าการที่เราทำแบบเนี้ยคือมันการันตีเลยนะว่า fight หน้าเนี่ย carry ทีมนู้นจะไม่มี flicker นะแล้วหลังจากนั้นเราจะ outplay ยังไงก็ได้คือแบบเราไม่ต้องกลัวเลยอะว่าแบบว่ามันจะ outplay ใส่เราอะแบบโดยการ flick สวนหรือว่า flick อะไรอย่างเงี้ยก็ตามอะอ่ะทุกคนอันนี้เป็นสถานการณ์จริงนะคือตอนแรกผมสอนไปแล้วใช่ปะทุกคนดูผมมาล้วงนะผมมาล้วงนะทุกคนดู เฮ้ย เห็นปะ คือแบบผมอะเสียแค่ skill สอง หนึ่งครั้ง แล้วก็ skill หนึ่งครั้งเดียว ซึ่งผมสามารถหลบ skill ที่แบบโกงสุดๆของไอ้คิกซี่ได้ คือไอ้ยกไกลๆของมันเนี่ย ยกแบบลอยขึ้นจักรวาลนะครับ คือผมสามารถหลบได้นะอ่ะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็น trick ที่สามนะ มันมันไม่เชิง trick หรอก แต่แปลว่าคือแข็งเนี่ย พลังแฝงแข็งเนี่ยเหมือนจะใช้ได้ประมาณตอน สี่ นาทีนะ ซึ่งเวลาเราจะไดเนี่ย เราต้องเช็คนะ เนี่ยอ่ะคอยกดเนี่ยว่าแบบมันมีแข็งหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ย เราก็พยายามแบบหลอกล่อเหมือนเมื่อกี้นะ พยายามแบบเฟิบเฟิบอะไรเงี้ย แบบอ่ะเหมือน flicker นั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดมันเสียแข็งเนี่ย แปลว่าแบบมันจะทำอะไรได้น้อยลงมากๆเลยนะ อ่ะสมมติฟาเรนมีแข็งอะไรเงี้ย แล้วแบบฟาเรนเลือดน้อยๆอยู่ในป้อม ผมแบบอ่ะผมเล่นนาคอใช่ไหมผมแบบมาไกลๆเลย มาเงี้ย แบบปึ๊บปึ๊บล้วงปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้ฟาเรนแม่งแข็งสวน แล้วจังหวะเนี้ยอ่ะผมอะไร โดนป้อม slow แล้วแบบ skill หนึ่งกับ skill สองหมด ใช้ ulti หมด เอากว่าผมจะเดินฟอเรนแม่งหลุดมาจากแข็งใช่ปะอ่ะก็แบบมีโล่ด้วย เดินมาปาดอกอ่ะเออเนี่ยแค่นี้ก็ตายแล้วนะ เพราะงั้นเราต้องพยายามเช็คแข็งดีๆนะทุก fight เลยนะ ต้องพยายามเช็คนะ อ่ะแล้วก็อันนี้เป็น trick ง่ายๆนะทุกคน เช่นแบบอ่ะสมมติผมกำลังล้วงล้วงใครสักคนหนึ่งอ่ะปึ๊บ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 อ่ะสมมติมันใช้ flick ปึ๊บอ่ะใช้ flick สมมตินะ เป็น flick ตอนแปดนาทีนะอ่ะสมมติใช้ flick ตอนแปดนาทีปึ๊บอ่ะ flick เนี่ย cooldown มันหนึ่งร้อยยี่สิบวินะ แปลว่าสองนาทีใช่ปะเพราะงั้นเนี่ยนับง่ายๆเลยนะ เวลา flicker เนี่ยอ่ะไม่ว่าเกมตอนนั้นเนี่ยมันจะกี่วิก็ตามนะเนี่ยไม่ว่ามันจะกี่วิก็ตามนะ ให้เราบวกเลขสองไปตรงนาที เช่นอ่ะสมมติอ่ะมันจะ flick นะ flick ปึ๊บอ่ะก็กลายเป็นอะไรเป็นสิบนาทียี่สิบอ่ะ flick ตอนยี่สิบห้าอ่ะปึ๊บก็กลายเป็นสิบนาทียี่สิบห้าอ่ะ get ไหมทุกคนก็แค่บวกเลขสองไปตรงนาทีนะ บวกไปตรงนาที ไม่ใช่บวกตรงวินะ บวกแค่เลขสองไงแบบอ่ะถ้าแบบอะไร flick ตอนแบบ flick ตอนเริ่มเกมยังไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะก็เป็นสองนาที flick ตอนหนึ่งนาทีก็เป็นสามนาที flick ตอนสี่ก็เป็นหกเอ้ยเออนั่นแหละเอ้ยผมพูดอะไรงงๆวะอ่ะทุกคนอันนี้ผมจะมาบอก trick เล็กๆนะเวลาคนเล่นป่าเนี่ยอ่ะสมมติเราเนี่ยโดน invade blue ใช่ป่ะแล้วแบบทีมนู้นน่ะลาก blue มาตีในนี้การที่เราเนี่ยจะกระโดดกระโดดกระโดดใส่ blue แล้วแบบกด punish แล้ววิ่งออกไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะเพราะว่าทีมนู้นน่ะมันโซนอยู่นะซึ่งวิธีการแก้นะครับคือเอ๊ะเดี๋ยวเอาเอาเอาแอลก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามาอ่ะเอ๊ะอ่ะนี่นะทุกคนซึ่งวิธีง่ายๆนะคือถ้า blue เนี่ยมันอยู่ในพุ่มใช่ปะเราขอแค่มี target สักตัวหนึ่งเช่นอ่ะไอตัวที่มาเวทเนี่ยตีอยู่ในพุ่มอยู่แต่ไอแท้งอ่ะมันมาโซนไม่ให้แบบผมเข้าไปลัดอะไรเงี้ยวิธีเนี่ยไม่ใช่การที่ผมกระโดดเข้าพุ่มแล้วไปกด punish แต่กดใส่นี่เห็นไหมทุกคนอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะที่แบบถ้าทุกคนจำไว้อ่ะมันก็ใช้ได้แหละเช่นแบบมันมันสามารถใช้ได้คืออาจจะแบบสักสิบเกมอาจจะได้สักครั้งหนึ่งแต่อย่างน้อยเราก็ทำให้จากศูนย์อ่ะโอกาสศูนย์อ่ะมันมันมันไม่ใช่ศูนย์อีกต่อไปอ่ะทุกคน get ปะอ่ะแล้วก็อันนี้นะครับทุกคนเป็น trick ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครมาบอกนะคือพลังแฝงโล่เนี่ยทุกคนครับมันไม่ได้ได้แค่โล่นะแต่ถ้าทุกคนอ่านเนี่ยมันเขียนว่าหากเราได้รับความเสียหายเท่านี้ อ่ะเราก็จะได้รับเกาะมา แต่ว่าช่องนี้นะครับ เห็นไหม เวทแวมไพร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หก วิ ถ้า kill หรือ assist ได้จะเพิ่มอีก สาม วิ cooldown สามสิบ วิ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไอ้พลังแฝงโล่เนี่ย ที่หลายๆคนชอบออกมานะ คือมันไม่ได้ได้แค่โล่นะครับ มันมีเวทแวมไพร์ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทุกคนลองคิดดูอ่ะถ้าเกิดว่าอ่ะผมเนี่ยโดนตีใช่ไหมโดนตีปุ๊บอ่ะโล่เด้ง ถ้าเป็นคนอื่น ถ้าแบบเลือดน้อยมากๆ อาจจะหนี แต่ถ้าเป็นผมผมอาจจะสวน ผมอาจจะสวน เพราะว่าแบบไอ้เวทแวมไพร์ที่ได้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันเยอะพอที่จะแบบพลิกแบบพลิกจากเราแพ้เป็นชนะ ทุกคน get ปะคือมันเยอะมากเลยนะเวทแวมไพร์ยี่สิบเนี่ยมันเหมือนกับเราออกแบบออก The Beast มาเลยนะ เห็นปะคือมันแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันไอ The Beast เนี่ย แต่ว่าของเราอะแค่พลังแฝงติดอะมันเป็น ยี่สิบ แล้วอะบวกกับ mage ที่แบบ skill แบบทีๆอย่างเงี้ยอะดูอะทีๆอย่างเงี้ยดูเด้งเลือดดิ นี่ขนาดยังไม่มีพลังแฝงนะ มันยังเด้งขนาดเนี้ย ทุกคนลองคิดดูนะ ถ้าเกิดแบบเราเปลี่ยนนะ เปลี่ยนจากการที่เราเนี่ยหนีเป็น ถ้าเกิดว่าจังหวะที่เราหนีเนี่ย แล้วแบบมีพลังแฝงโล่ แล้วเราแบบดูความเป็นไปได้ว่าแบบเออเราจะเด้งเลือดทันไหม หรือว่าแบบไอ้ตัวนั้นอะเลือดมันเยอะแค่ไหน แบบเราสามารถแบบสวนแล้วแบบดูดเลือดแล้วแบบพลิกจากชนะ เฮ้ย พลิกจากแพ้เป็นชนะเนี่ย อันนี้มันก็น่าทำนะ คือมันเป็นการเอาเพย์อีกอย่างหนึ่งอันนี้นะครับทุกคนเป็นการ chain ซี ซี นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคิกซี่ยกเนี่ย แล้วถ้าผมยกยกพร้อมคิกซี่เนี่ย stun ทั้งหมดเนี่ยจะเท่ากับยกคิกซี่คนเดียวนะ ทุกคน get ปะคือแบบสมมติคิกซี่เนี่ย stun หนึ่งวิอ่ะเป็นการยกบูหนึ่งวิ แต่ถ้าผมแบบคิกซี่ยกปุ๊บแล้วผมยกตามเนี่ยมันก็คือ stun หนึ่งวินะ แต่ถ้าเกิดว่าคิกซี่ยกหนึ่งวิเสร็จปุ๊บแล้วจังหวะที่จะหมดเนี่ยแล้วผมงัดอ่ะมันอาจจะเป็น หนึ่งจุดสอง วิอ่ะทุกคน get ปะอ่ะคิกซี่ยกคิกซี่ยกทุกคนดูเนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นปะคือถ้าเกิดว่าผมยกพร้อมกันเนี่ยสิ่งที่ได้เนี่ย ซี ซี เนี่ยที่โดนเนี่ย ระยะเวลา stun เนี่ยจะเท่ากันนะอ่ะยกอีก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 อ่ะดูเนี่ยทุกคนเห็นปะคือมันไม่ได้โดนแค่ยกของคิกซี่อ่ะอ่ะทุกคนครับอ่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคือถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์เนี่ยทุกคนก็แบบเออกดไลค์หน่อยก็ได้นะนิดนะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะขอบอกนะว่าแบบ mindset ในการเล่นเกมนี้นะคืออันดับแรกนะครับเราต้องห้ามจำเจอ่ะจำเจคืออะไร meta นี้อ่ะสมมติ season นี้นะ meta นี้นะตัวที่แบบตัวที่คนเก่งๆบอกเนี่ยอาจจะมีสักสิบตัวแล้วถ้าเกิดว่ามีบางตาที่แบบเฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนทำไมไม่หยิบไอ้ตัวนี้มาวะแม่งมีตั้งสิบตัวมึงก็เลือกไปดิมึงจะหยิบตัวที่สิบเอ็ดมาทำไมอ่ะทุกคนรู้ป่าวว่าแบบเมื่อก่อนเนี่ยตัวที่โกงๆอย่างเอเลนดอร์เงี้ยมันแพ้วีล่าที่แบบวีล่าแม่งตัวกากๆเลยแบบทำอะไรก็ไม่ได้แต่มันแพ้แพ้เพราะอะไรแพ้เพราะว่าเอเลนดอร์เนี่ยมันวิบวับใช่ปะแต่มันหลบได้ทุกอย่างก็จริงแต่มันไม่สามารถหลบ skill ที่แบบติดตามได้นะเช่นแบบอ่ะ skill สองแวนเงี้ย stun เงี้ยหลบยังไงอะพิวให้ตายแค่ไหนก็หลบไม่ได้นะมันไม่ใช่แบบมูลาดที่แบบจะ ulti หลบหรือแบบ skill สองหลบอะไรเงี้ยคือแต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเก่งให้ตายแค่ไหนก็ตามนะมันจะแพ้ตัวที่แบบอาจจะอ่อนที่สุดในเกมก็ได้นะทุกคน get ปะเพราะงั้นเนี่ยการที่เราไม่จำเจอยู่กับตัวเดิมๆนะอ่ะเช่นแบบเกมนี้นะดูดิมีตั้งร้อยสิบแปดตัวทำไมเราต้องเล่นอยู่แค่แบบสี่ห้าตัวหกตัวใช่ปะเพราะงั้นเนี่ยการที่แบบเราหยิบตัวที่แบบมันอาจจะแปลกไปหน่อยแต่ว่าเราสามารถแบบแก้เกมนั้นได้อะคน get ปะอ่ะสมมติทีมนู้นเนี่ยมีห้าตัวแล้วเรา ตัว meta ที่เราจะเล่นเนี่ยมันอาจจะไปแพ้แบบ สามสี่ ตัวของทีมนู้นอะไรเงี้ยเราจะฝืนหยิบตัว meta มาทำไมอะถูกต้องไหมเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราไปหยิบแบบ rank F Doiser เงี้ยหยิบมาแต่แม่งชนะแบบชนะไอ้ สามสี่ ตัวนั้นอะคือมันมันก็น่าเล่นนะเราอาจจะโดนทีมด่าก็ได้เพราะงั้นนะไอ้การที่เราทำอะไรแบบนี้นะหนึ่งนะเราต้องมั่นใจว่าเราเนี่ยสามารถเล่นตัวพวกนั้นได้สมบูรณ์แบบหรือเล่นได้ดีจนคนในทีมเราเนี่ยไม่ด่านะอันนี้คือแบบสำคัญมากๆแล้วก็ต้องมั่นใจด้วยว่าเราสามารถเล่นได้ดีพอกว่าแบบกว่ามาตรฐานอะทุกคน get เปล่าอ่ะพองั้นนะเออคลิปนี้น่าจะจบแล้วนะเฮ้ยแล้วก็มีอีกเออพูดอีกทุกคนครับทุกคนเนี่ยไม่ควรร้องนะครับเวลาเจอ smurf หรือพวกปั๊ม rank ปั๊มเม็ดทุกคนห้ามร้องนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกคนลองคิดดูนะการที่สมมุตินะเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ rank Diamond rank Commander อะอะไรเงี้ยการที่เราจะเจอคนที่ฝีมือต่างจากเราแบบลิบลับเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเหมือนการที่เราอยู่ในกะลาของเราอะเหมือนเหมือนเราแบบแข่งขันระดับจังหวัดของเราอะเหมือนการที่เราเนี่ยอยู่ในกะลานะแล้วแบบเราแบบแข่งขันกันอยู่ในแค่แบบจังหวัดตัวเองอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบเออว่าแบบคนที่มันระดับโลกมันเป็นยังไงเราก็ไม่มีทางรู้ใช่เปล่าจนกระทั่งเราอาจจะมาเจอ smurf ที่อาจจะแบบ smurf มาจาก Glorious อะไรเงี้ยแล้วแบบเขาเล่นแบบเฮ้ยตัวนี้มันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยตัวนี้มันออกของอันนี้เฮ้ยทำไมเล่นกันแบบแบบแบบเวอร์จังอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการเปิดโลกอย่างหนึ่งเลยนะคือจากแบบจาก rank Di ของเราเงี้ย rank Di rank Com เงี้ยมาเจอ Glorious เล่นใน smurf แล้วมาตบเราเงี้ยคือเราหัวร้อนอยู่แล้วแล้วเราก็เสียดาวเสียแต้มเสียทุกอย่างแต่สิ่งที่เราได้คืออะไรเราได้ประสบการณ์นะว่าแบบ rank สูงขนาดนั้นน่ะเขาเล่นกันยังไงผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยต้องมาร้องแล้วก็แบบมาด่าพวก smurf อะไรแบบนี้นะไม่อยากให้ทุกคนเป็นอย่างนั้นเลยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยแบบอ่ะอย่างแรกนะทำใจเลยแล้วก็แบบพยายามแบบเป็นแบบเขาให้ได้ไม่ใช่ smurf นะแต่หมายถึงว่าฝีมืออะทุกคนต้องแบบเออพอรู้แล้วว่าเออฝีมือระดับนี้มันได้ขนาดนี้เลยเหรอเออเราก็แบบจากที่เราแบบเล่น rank ไปวันๆอยู่ rank Di rank Commander อะไรเงี้ยเออเราก็อาจจะแบบเปลี่ยน mindset ว่าแบบเออแบบสักวันต้องแบบขึ้น Supreme ให้ได้อะไรเงี้ยเออมันหลายๆอย่างมันอยู่ที่ mindset นะทุกคนเพราะงั้นบ๊ายบายนะเจอกันไปแล้วไปแบบดื้อๆนี่แหละ